หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย
องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ ขอเชิญชวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งชาวตำบลหนองไฮ ออกไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ ในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีสิทธิ์ รับบัตร 2 ใบ เข้าคูหากาได้ใบละเบอร์
การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
การตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้ง สามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งได้ตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 ณ ที่ว่าการอำเภอเสนางคนิคม ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ และหน่วยเลือกตั้งในเขตหมู่บ้านที่มีชื่ออยู่ตามทะเบียนบ้าน และสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งจากหนังสือแจ้งเจ้าบ้าน ได้ตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายน 2564 การเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ สามารถเพิ่มชื่อ ถอนชื่อได้ โดยยื่นคำร้องต่อนายทะเบียนอำเภอ ก่อนวันที่ 17 พฤศจิกายน 2564
ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้หนอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที